เห็นไหมเจ๊แก้ฟัง
สวัสดีครับ ผมนาย Aniwat Pankaew วันนี้ผมมาสอนใช้เครื่องมือ Line Tool นะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ กดตรงนี้ครับ ครับผม แล้วกดไปที่หน้าของชิ้นงานนะครับ อ่า นี่ครับ กด แล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่าครับ เมื่อกด เมื่อถึงตรงนี้นะครับ เราก็กดตัว A ครับ เพื่อให้มันโค้งครับ อ่า ครับผม แล้วก็เรามากดตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนด อ่า ขนาดของชิ้นงานนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ร้อยสี่สิบ ตรงนี้ สี่สิบครับ ตรงนี้ ห้าสิบครับ ตรงนี้ ร้อยห้าสิบครับ ตรงนี้ สามสิบครับ อ่า ตรงนี้ก็ต้องวัดมุมด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ สามสิบ องศา ครับ อ่า เมื่อถ้าจะวัดมุมตรงนี้นะครับ ต้องกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับ ตรงนี้ ห้าสิบ องศา อ๋อ ขอโทษครับ ขอโทษ หกสิบ องศา อ่า ครับ แล้วก็เราก็มากด อ่า อ่า นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดติ๊กถูกครับผม นี่ครับ นี่ อ่า ขอบคุณครับ